สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้น ชาแนลนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการดีโอโซนนะครับลาดกระบังนะครับ อยู่ใกล้ๆกับตรงข้ามกับสถานีตำรวจนะครับลาดกระบังแล้วก็ข้างๆสำนักงานเขตลาดกระบังนะครับตอนนี้ผมมารีวิวร้านอาหารร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับซึ่ง เป็น buffet นะครับซึ่งราคาดีมากนะครับแล้วก็ มีเมนูที่น่าสนใจหลายเมนูเลยซึ่งเกรดอาหารเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะครับไม่ใช่เกรดของ buffet ทั่วๆไปนะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงพรีเมียมจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยครับ เอ้า ถ่ายแล้วเหรอ
หาแล้วจ้า
โอ้โหไม่ให้ซุ้มให้เสียงกันเลยตากล้องนี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรนะร้านใจโกะ นะครับอยู่ที่ลาดกระบังซอยเนี่ยใกล้ๆใกล้ๆกับซอย 9/4 นะครับแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับสน.ลาดกระบังนะครับ นี่ร้านนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นซึ่งวันนี้ที่เรามาเนี่ยเรามากินเป็นแบบ buffet เนาะ buffet ราคาตอนนี้ดีมากราคา 499 บาทนะครับอาหารวันนี้มาเยอะมากมีทั้งอาหารที่เป็น ซูชิเป็นซาชิมินะครับ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
อันนี้มากิ
มากิทั้งหมดเลย
ใช่มากิทั้งหมดน่าสนใจมาก แล้วก็ดูลายอยากให้ดูลายของแซลมอนอ่ะที่เข้ามาเสิร์ฟที่เนี่ยดูจากอันนี้ดีกว่า อันนี้ลายเกรดเนี้ยปกติเนี่ยมันไม่ใช่ลายสำหรับ buffet นะ ที่เราเห็นลายอย่างเงี้ยก็คือเป็น ที่ขายตามตลาดนัดเนี่ย มันก็ราคาแบบแค่ไม่กี่ชิ้นไม่ถึง10 ชิ้นนะถ้าหากว่าราคาตามตลาดนัดอ่ะก็ประมาณ เกือบ200แล้วนะอันนี้เป็นแซลมอนนอร์เวย์เนาะนอร์เวย์เป็นเกรดที่แบบพรีเมียมมากซึ่งปกติร้านนี้จะขายเป็น à la carte แต่ว่าช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นเขาทำเป็น buffet ด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูมาชิมอะไรก่อนดีเนาะเอาเริ่มจากใกล้ๆก่อนแล้วกันนี่เมนูยำ เอาง่ายๆก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อย ไล่ไปทางนี้นะ ขอชิมเมนูยำก่อน อันนี้ยำ ปูอัด ชิมก่อนนะครับ อืม
เป็นไง
แซ่บ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ทำน้ำยำได้แซ่บมาก มาต่อกันที่ยำแซลมอน แซลมอนดีนะ ไม่คาวเลยอ่ะ
แซลมอนเกรดดี
เกรดดีมากเกรดดีมาก แล้วอยากจะกินอะไรต่อดีอ่ะจริงๆไงพวกเนี้ย อันนี้คือวู่วามนะสั่งมาแบบเต็มโต๊ะขนาดนี้บอกแล้วอย่าสั่งอาหารตอนหิว สั่งตอนหิวทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที
ก็คือเป็น buffet เราจะสั่งกี่อย่างก็ได้
ใช่แต่ว่าโดยมารยาทแล้วนะเราก็ควรจะต้องทานให้หมดใช่ไหม
ก็ต้องทานให้หมดไงครับเราสั่งมาแล้วต้องกินให้
Okay.
ใช่
หมด
งั้นขอเริ่มจากชิ้นนี้แล้วกัน
โอ้
แซลมอน โอ้โหเนื้อหนา
ดีมาก
เนื้อดีดี เนื้อใหญ่เฮ้ยเนื้อหนาชิ้นใหญ่เนื้อใหญ่ชิ้นหนา <laughs> เนื้อหนาชิ้นใหญ่ กินแล้วนะ
ตากล้องกลืนน้ำลายแล้วนะครับตอนนี้
เต็มปากเต็มคำ แต่กล้องต้องอดทนไว้ก่อน
Okay.
เนื้อนิ่มมาก อร่อยอร่อยอร่อย แล้วกินอะไรอีกดี
แล้วในเนี้ยมีหลายอย่างนะพี่ต้น
ใช่มันมีหลายอย่างมีแซลมอนนะมีทูน่า มีปูอัดมีไข่หวานมีซาบะขอชิมซาบะหน่อย ซาบะนี่เป็นซาบะดอง ครับ
น้องซีอิ๊วเหรอ
ใช่ ชิม อร่อยอร่อย ขอคั่นด้วยนี่นิดนึงได้ไหม
นี้คือ
สเต็กหมู
คุรูบู ใช่ไหม
คุโรบุกู
คุรูบู บูบูบู
อันนี้ดีกว่าทูน่าทูน่า นี่ให้ดูชิ้นความหนา โชว์กล้อง
โอเค number one นะน้องนะ
นิ่มอร่อย ละลายในปาก
เป็นไงบ้างพระมหาเทวีเจ้า
<laughs> เดี๋ยวฉันจะฆ่าแกเพราะแกนี่ บังอาจกับข้านัก <laughs> ใส่เสลี่ยงไป <laughs> มากินต่ออะไรดีอ่ะนี่มากินนี่ดีกว่าอยากจะลอง เป็น
พี่ต้นกินชิ้นนี้นี่
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันดูน่ากินนี่
อันนี้ข้างหน้ามันเป็นอะไรนะครับอันนี้เป็น
แซลมอน spicy ครับ
แซลมอน spicy นะครับ
แซลมอน spicy สเตวิเดอร์ดิแซลมอน spicy โอ้โห
โอ้
เปล่าเปล่า
ข้าวเขาทำมาแบบ ไม่แข็งเกินไปอ่ะคือไม่อัดมันแน่นเกินไป เวลากินแล้วมันรู้สึกว่า พอดี
Okay.
ไม่ต้องจิ้มอะไรเลย กลมกล่อมต่อกันที่นี่ดีกว่า นี่น่าจะเป็นแซลมอน burn
โลแซลมอนลาวา
roll แซลมอนลาวานะครับมันลาวาไงอ๋อนี่ไงมันจะเยิ้มๆข้างหน้า
มันจะเยิ้มเยิ้ม
มันมีข้าวข้างในนิดเดียวเองอะ แล้วข้างนอกอะมันเป็น เนื้อแซลมอนล้วนๆเลยอะกัดเข้าไปปุ๊บโหมัน
แซลมอน
ฉ่ำ
Okay.
มันละลายในปากเลย ซูชิแล้วเดี๋ยวลองมาเมนู
ไอ้มา
อันนี้มากิเดี๋ยวลองซูชิบ้างดีกว่า
นะครับ
นี่
ซูชิมีหลากหลาย
หลากหลายมากโอ้ยอยากกินอะไรดีอ่ะ ขอกินนี้ดีกว่านะกุ้งหวาน
โหแหวนเขาน่ะดูแหวนเขาน่ะ
นี่ นี่ กุ้งเด้งมากเลยอ่ะ มันจะพูดยังไงดี คุ้มนะราคาแค่แบบว่าถ้าเฉลี่ยต่อคนนะเดี๋ยวเห็นได้ข่าวว่า ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นใหม่อีกด้วยนะ
โปรโมชั่นอะไรครับ เล่าต้องเล่า
ก็คือว่าตอนนี้เด่นเห็นเมื่อกี้เนี่ยคุยกับทางร้านเนาะเขาบอกว่าตอนนี้โปรโมชั่นปัจจุบันเนี่ย คือมา4จ่าย3ใช่ไหมก็คือราคา499อ๋อ499 3คนก็ตกประมาณ 1,500 แต่ว่า ทานได้4คน แล้วตกก็ประมาณคนละประมาณ300กว่าบาทเองแล้วก็ มีโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าไปที่ add LINE add ของร้านนะครับ จะได้ราคาคนละ399 บาทเลย ลดไปเลยฟรีๆ100ไม่ต้องทำอะไรมาคนเดียวไม่ต้องมา4คนก็ได้มาคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ โปรโมชั่นประมาณนี้เดี๋ยวกินต่อดีกว่า มาต่อกันที่ข้าวด้ง อยากจะให้เห็นอันนี้ดูลายอ่ะ ให้เห็นลายของแซลมอนนะแบบ
สวย
ลายดีลายสวยมากเลยอ่ะ อืม ดีมากอะ เนื้อแซลมอนหนา หวานนุ่ม
พี่ต้นต้องลองกินนี้ด้วยนะ ข้าว
ข้าวนี้เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้กินหน่อยพี่กินอันนี้แล้วกันนะ
ไม่หิวกะหรี่แล้วครับ
ไม่ชอบกะหรี่ <laughs> อ๋ออันนี้หมูทงคัตสึ
อ่าราดไข่ด้วย
นั่นแหละเขาเรียกว่าข้าวหมูทงคัตสึ โอ้โห อุ้ย นึกว่ามันจะมีแค่ข้างหน้า
คือข้างในมันเป็นแบบซอสๆอะ
เป็นซอสๆฉ่ำๆ อื้อหืออร่อยนะ กินแบบอย่างนี้อย่างอร่อยนี่คือ จะอิ่มแล้วนะเนี่ย
Okay.
ยังไม่ได้ชิมเป็นพวกนี้เลยอ่ะ พวกเมนูทอดๆอ่ะ งั้นขอชิมนี้หน่อยแล้วกันเป็นเบสิกมากเลยแต่จริงๆเขาบอกว่าไปร้าน buffet ไหม เขาบอกว่าไม่ให้สั่งแต่เราก็ชอบอ่ะ
ทำไมอ่ะก็ดูน่าอร่อยดีนะ
เมนูเนี้ย ใช่เขาบอกว่ามันเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรนะมันตัดกำลังอะไรอย่างงี้แต่พี่ก็สั่งทุกทีนะ
เหรอ แต่อย่างพี่ต้นก็น่าจะตัดกำลังไปไม่เยอะ
ตา เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะตีตากล้องนะเดี๋ยวที่หลัง อืม นี่วางไว้แป๊บนึงแล้วนะ ยังนุ่มอยู่เลยอะ แล้วมีอะไรจะกินอะไรอีกดีอะ ไหนปาล์มอยากให้ชิมอะไร
อยากให้ชิมเหรอ ไอ้นี้ก็ได้นะปลาเนี่ย
นี่เหรอปลาไข่
ใช่ปลาไข่ย่างอันนี้
ปลาไข่ย่าง
มีสองแบบอะปลาไข่ย่างกับทอดใช่
อันนี้ทอด งั้นชิมย่างแล้วกัน
โอ้ยจะบอกว่าเลือกกินไม่ถูกแล้วทุกคน
มันเยอะจริงๆนะเมนูที่เนี่ยแล้ว จริงๆที่นี่เขามีทั้งแบบ buffet แล้วก็แบบ à la carte นะ
อืม
คือ ถ้าหากว่าใครที่แบบว่ากินน้อยอะไรเงี้ยอยากจะสั่งเป็น à la carte เนี่ยก็ทำได้ก็สั่งได้เหมือนกันแต่ว่า ถ้าสั่งเป็น buffet เนี่ยมันก็สั่งได้เกือบทุกเมนูของ à la carte เลยอะ
ก็ดูจะคุ้มกว่านะ
ใช่ถ้าว่ากินเป็น buffet ก็คุ้มกว่าที่ไม่มีในเมนู buffet นะก็จะเป็นพวกเนื้อ
อืมปลาไหล
มีเนื้อมีปลาไหลแล้วก็มีพวกอะไรนะหัวปลาแซลมอน
หัวปลา
ซึ่งแบบบางคนถ้าไม่กินเนื้อนะ ไม่ต้องไปซีเรียสเลยแบบ
ใช่
สั่งเป็นในนี้ไปเลย
buffet ไปเลยเนาะ
หรือว่าถ้าหากว่า อยากกินเนื้อก็สามารถสั่งเพิ่มได้
ใช่สั่งเป็น à la carte ได้เหมือนกัน
ใช่ อืมอืม นี่ไข่เต็มท้อง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ
โอ้เห็นอยู่
อืม อร่อย
15 นาที
คือตอนนี้ตากล้องบอกว่าหิวมากหิวมาก เพราะฉะนั้นก็เร่งบอกว่าให้ถ่ายไวๆเอาแค่นี้พอแล้วแต่จริงๆมีอีกหลายเมนูเลยที่เรายังไม่ได้ชิมแต่เท่าที่ชิมมาไม่กี่เมนูเนี่ย
ใช่
ก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละเมนูเนี่ย คืออร่อยเลยอ่ะ คือขออีกคำนึงได้ไหมอ่ะส่งท้ายอ่ะ
ได้ครับ
อยากกินคันนี้ แซลมอนซอส spicy
โอ้นี่อยู่ top เลยนะ
ใช่
ชอบกินตัว top เหรอ
ชอบกินชอบตัว top เนื้อแซลมอนเขาดีอ่ะ ทำกับอะไรก็อร่อย แล้วข้าวเขาไม่ได้แบบอัดแน่นนะ คือ เขาความหนาแน่นความแน่นของข้าวเนี่ยกำลังพอดีมากเลย อร่อย อยากให้มาลองกันนะร้านก็อยู่ตรงนี้แหละเดินทางกันนิดเดียว ถ้าหากว่าใครที่อยู่กรุงเทพนะมาทางมอเตอร์เวย์ พอลง มอเตอร์เวย์ตรงลาดกระบังแล้วเลี้ยวซ้ายมา นิดเดียวเองก็ถึงแล้วโครงการอยู่ซ้ายมือเลยไม่ต้องกลับรถไม่ต้องยูเทิร์นด้วย อยู่ตรงข้ามกับสน.ลาดกระบังนะครับเลี้ยวเข้ามาร้านอยู่ติดถนนเลยนะ ผ่านหน้าโครงการปุ๊บก็เจอร้านเลย ใครอยากมาชิมที่นี่นะครับราคาตอนนี้นะครับ โปร499มา4จ่าย3ก็ตกเหลือคนละ300กว่าบาทแต่ถ้ามาคนเดียวนะครับเดี๋ยว add ไลน์ที่ร้านนะครับแล้วก็จะได้โปรโมชั่นเหลือแค่คนหนึ่งก็คือ399 บาทนะครับคลิปนี้เดี๋ยวก็คงจะเอาไว้เท่านี้เนาะสั้นๆแล้วเดี๋ยว มีที่ไหนต่อก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจไว้ให้เราด้วยนะครับแล้วก็
กับช่อง
เฮียต้น Channel <laughs> เกือบลืมชื่อช่องตัวเอง <laughs> แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้าน ใจโกะนะครับใจโกะเป็นใครอ่ะ
น้องใจแอน
ถึงว่าเอ๊ะคุ้นๆใจโกะเป็นน้องใจแอนนั่นเอง อันนี้ก็ใจแอนมากินเองนะครับ <laughs> โอเคคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย